ป๊าด หากะได้มา สบายดีพี่น้อง หากะได้มาพี่น้องเอ้ย
ไปถอดอันลักหัวมาจี้
โพด บ่ว่าเบิ่งเจ้าบ่าวเปลี่ยนทรงผมนะ ยืนดูสิ ยืนให้พี่ดูสิ พี่น้อง เปลี่ยนทรงผมเรียบร้อยแล้ว โอ้ย จังแพงกัน โอ้ย คิ้วเด้อ เอาไปซะ อาบน้ำอาบใน เขาเจ้ากำลังแซมพาขวัญอยู่เทิงพี่น้อง อาบไว้เด้อเฮ้ย สูทกูก็เอา สูทกูก็เอามาให้แล้วงามๆ จะเอาแล้วแหละ อุ้ย เดี๋ยวกูแปลงร่างให้มึง อีเนา รอกูอีกสักแป๊บหนึ่ง เอา แม่ครัวเฮาว่านี่
อันแล่นจะว่าเลย มึงจะเอาเหือย่ออีสะสะหนาวๆ นะ มันบ่มีคน จะมาโทษเอานางตายยังบ่ขึ้นมาจะตาย ขึ้นมาซอยเอื้อยเลย
ผัดอัน เฮาก็บ่ได้มาพร้อมใจ บ่มีไผนอนนะอีลอย ตะกี้ว่าอีพ่อบ่เป็นหยังได้ใส่พ่อลงมานอนนำ ลาวผัดเมื่อยบ่เซา ใส่สโลมถอดแล้ว เพราะว่ายังเมื่อยอยู่ จะสิได้มาหรือบ่นี่ก็ มีแต่อีแม่ได้มา ก็เลยบ่ปลุกลาวลงมานอนซะ จนมันไห้แล้วสิบ่จักแนวเอาอะ
ที่มาแม่เฮ้ย มันบ่พอหยังเฮ้ย
เฮ้ย เขาบอกอยากเผ็ดเลย
อย่าเผ็ดแห้งหลายผู้เฒ่า
มาแล้วครับ โคตรแท้
ฮัลโหล ไอ้ตื้อ
สบายดีพี่น้อง
ได้ยินเสียงรถแม่นางดำอยู่แต่ดมานะ บางหนึ่งนี่นะ นี่บ่ได้เฮิงนะ บางเจ้าของกำลังทำเครื่องนี่
เอาย่าง เอาตื่มบักพริกจักหน่อย
ใช้สานางหลัดได้ใช่ไหม มาเปลี่ยนเครื่องวะ
มันเกือบโมงหนึ่ง
เออ มันเกือบหมู่ได้ หมอมาก่อนเฮา เฮาลุก
เด้นะ
หมอลี หมออันนั้น หมอนั่น อันไหน เดิกลีหมอตั้งแต่บ่ายโมงพุ้น เอ้ย อันวัดเอ้ยว่า อย่าอันนั้นเด้อว่า อันเฮานั่นสิลุกนำหลัง เฮาย้านเป็นวิน เพราะว่าเฮาเป็นวินอยู่แล้วเด้ ก็เลยอันเฮาลุกมาว่า 4 โมงนี้เฮาน่ะ แล้วมาแล่นล้างผักล้างหญ้าเฮ็ดน่ะ อันเอาไก่ขวัญอีกตัวหนึ่งมาคั่วไก่ขวัญให้เพิ่นอีกตัวหนึ่งค่ะ
มันบ่พอ
พอค่ะ
เราสิแล่นเมือเอาไก่นำ
<laughs>
ยามใดสิได้เข้าขวัญ
ไปจับมาในกกขะเบ็ดนี่แหละว่ะ โอ้ กิน กินลูกหลาน
ตาเงี้ยงแล้วไปซื้อบีอยู่ละเว้าน่ะ
บ่ได้ได้
บ่ได้มีบีนะ
จักเด้ คือว่าไปสวนก็เฮาว่าจอกยาง เฮาก็บอกมาเอาโลดอยู่เฮือนแม่เฒ่า บัดแล้วเฮาลบเมือสิมาจ่ายดอก เฮาบอก โธ่ พี่น้อง สองยายมาแล้ว
จ้า พี่น้อง
คนสวยบ่
เป็นผู้หญิงผู้หญิงวัดดีนั่น ย่อเข้านำแน่
เออ
มันจะงาม
เห็นอะไรกับพิษบ่ล่ะ
ป้าเยอะแล้วพอแห้ง
มาสวยละพิษ เออ มาสวยกับพิษ
ยินว่าอันเท้า ย่อ ย่อให้เพิ่นเบิ่งคักๆ ดูหา ย่อแบบจำดินโลด เด้พี่น้อง แม่ครัวมาเพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
หวายมันงามๆ แล้วหวายคือดารานี่ก็บ่กล้าตีแล้ว
ตีก็ตีได้อ้ายเอ้ย น้องบ่ได้ญาตินะอ้ายเอ้ย
<laughs>
เป็นเล็กๆน้อยๆมาสวย
อืม
โอ้ อ้ายผู้ใหญ่น่ะตื่นแต่เช้าซะ
เออ
กะยอมเดี๋ยวช่วงนี้นะเว้ย มอกงัวผู้เฮ้ย ว่าเราว่าสิมอกปลา
งัวได้อัน
ให้เราบ่งัวบ่เนาะ
เออ ข่อยว่าสิเอามาใส่อันถงผักกะยัง
ซิม
แกงเองบ่อ้าย แซ่บบ่อ้ายเอ้ย
ห่วย งานเอื้อยเพิ่น เพิ่นก็ลงมือเป็นพ่อครัวเองนั่นแหละ
สิพอยอแขกแล้วเฮาว่า โอ้ย อยากซดฮ้อนๆจักบาดเด้ เฮามาตักเบิ่ง สิบ่ อ้าว ว่าผู้ใด <laughs> ผู้ใดมาปรุงต้มวะนี่นะ ถามว่าใส่หยังแน่ ยังบ่ทันได้ใส่หยัง คิดเบิ่ง
แซ่บแล้วบ่คะ
สิเบิ่งนี่ เฮาสิย่างไปเอาใบมะกรูดบัด ใบมะกรูดก็บ่มีในงานนี่นะ ไม้พายก็หากะ
เบิ่งนำกันหั้นแหละแม่เฒ่าเอ้ย จักเฒ่าจักป้า เบิ่งนำกันโลดเด้อ อีหยังก็ดี ซ่อยกันเบิ่งกันแยงโลดเด้
อ โอ้ย แซ่บเลยเฮ้ย อ้าย ข่อยคือแกงแซ่บเฮ้ย
เอาดาบไปเก็บ
บ่ได้ใส่ข้าวบ่เฮ้ยนี่เฮ้ย
ยังบ่ได้ เฮาบ่ได้ใส่ข้าวเลย ลืม
เฮาก็เดียวพ่อเฒ่ามีแล้ว เฮาแนมไปเห็นแต่อยู่ผู้เหลิงผู้เหลิงมา พ่อเฒ่ามีมาแล้ว มา เออ มาฮอดพี่สองเพิ่น อ้าว บ่แม่น
ร้านกะชุลมุนนั่นสิไปเฮ็ดโรงทาน
เดี๋ยวแจ่ว ขอแจ่วพร้อมเลย
โอ้ เวียกมันเนาะ
เฮ็ดโรงทานอยู่ไส ถามพระเฮ้ย
มีงานบ่
เขามีหยังกิน
สงพระอันนี้
เฮ้ย
โอ้ สรงพระถ้ำมื้อนี้พี่น้อง
ขอแจ่วให้ก่อน
เฉพาะฝนจังตกเนาะ ปลากลุ่มสุ่มเย็น
กินข้าวก่อน
ฝนตกเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่
เพิ่นกินข้าวแล้ว แล้วจังสั่งเวียกเพิ่นบัดนี้ เออ เฮาได้สั่งเวียกผู้เฒ่า ถ้าเพิ่นบ่กินข้าว เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกให้นะ
ข้าวเจ้าก็
อยู่ว่างได้เฮือนป้าอ้อยนะ
ข้างห้องน้ำ
ห้องน้ำนะ
ข้างห้องน้ำนะ
ฮัลโหลพ่อ ฮอดแล้ว เออ ไอ้เตอร์ ไอ้เตอร์ หมูอยู่ไส ฆ่าโลด เขาเจ้ามอบแล้ว
มอบแล้ว
เออ
เออ จัดการโลด สามัคคีสวย
เอาปกติน่ะต้มไว้
เฮ็ดโลด
แล้วก็ใส่ชามย่อขึ้นไว้ คันฮู้จักก็ต้มไว้แต่คืนพุ้น
อันอีพ่อเฮาก็โทรมาบอก
จักเลยเอง
ก็พอดีแหละเนาะ ส่ำนี้พอดีเอามาต้มเนาะ มาเฮ็ดพอดีแหละส่ำนี้
เจ้าก็สิมาเช้าบ่ได้เฮ้ย
ลาวว่าโมง 8 โมงปลาย 9 โมง ลาวว่าจังซี่แหละ เพื่อนเขาเจ้าผูกแขนทางพุ้นอีกบ่
พอดีต้มไว้
คือว่าผูก ผัวอีซีบ่ได้ลงเมือบ่
บ่ บ่ได้ผูกซ้ำ
บ่ได้ผูกซ้ำ โอ้ เออ สิมาผูกวันเดียวกัน มีแต่เจ้าก็ใหญ่เติบอยู่ได้แม่เฒ่า
เบิดบ่ต้มมาใส่หม้อนี่
เออ เบิดอยู่ดอกแม่เฒ่า
กดใส่หม้อนี่ มีหม้อนี่
ต้มเบิดโตเลยบ่
ห้วย แต่เก่าเขาก็ต้มนั่นน่ะแหละ คันใหญ่อีหลีก็คั่วเฮ้ย ปิ้งดาดเนาะ คันอันนี้ต้มเบิดโตแล้วก็ใส่ชามย่อขึ้นเนาะ มอบให้เพิ่นหั่นเด้
เขาแกงตำข้าวเบือตำบักพริกใส่ ก็เฮ็ด
ลืมอันตำข้าวเบือใส่
เขาก็เอาอันน่ะออก
บ่ตำกะคันบ่ฮู้ข้าวสารใส่
ตับไต
บ่ อันที่
เอาเข้าหม้อเก่าแล้วก็ต้มลงแล้วก็
ยังเฮ้ย
เพราะว่าเฮาเห็น ผัดเห็นเขาเจ้าอันนั้นเด้ เขาเจ้าตัดหัวตัดตีนมันต้มแล้ว ซี้นอิหยังมันเขาเจ้าดาด เขาเจ้าอิหยังหั้นเด้ เฮาคิดว่าแบบนั้น
โตน้อยนั่นนี่เขาก็
หัก
ใส่ชามย่อขึ้นก็ได้
ทั้งกระปุก
หรือเทื่อกะคันใหญ่ก็เอาแต่หัวมันต้ม
โอ้ ที่ถามนี่แบบนี้แหละ
บ่ มันร่าง <laughs> มันก็บ่คือกัน ต้มเป็นโตบ่
หั
วมันน่ะบ่ให้ผ่า ฮีตอยู่ไสก็เฮ็ดคือกัน
อยู่ไสบ่เกลือ
อยู่เฮาก็เฮ็ดคือเฮา
หัวมันบ่ให้พัน
เออ บ่แล้วหัวน่ะ คันว่าสิคั่วโตมัน
กะตั้งเป็นหัวหั้นแหล้วเนาะ เฮาเห็นอยู่ไสกะตั้งเป็นหัวจงกหั้นแหล้วเนาะ ไผสิไปผ่ามัน
ส่วนหลายเขาต้มก็แต่หัวมัน
จะเฮ็ดเกลืออยู่
บ่เฮ็ดให้
บ่ ตั้งใส่น้ำปลา
แล้วก็ใส่กระซ้ำให้เขา ใส่กระตุกไปให้เขา
โอ้
ย ข่อยเฮ็ด ข่อยยังดึงออกได้นี่ ยังมันดึงออกทั้งคอเลย ข่อยบ่ได้เจาะเด้ ให้ข่อยเฮ็ดนะ
ใส่เลยคืน
ข่อยดึงฮีดออกเลยค่ะ เนี่ยมันง่าย
มา แม่ตามาแล้วพี่น้อง โอ้ย ตะเว็นยังบ่ทันขึ้น เมือนอนซะก่อน
ตาสั่งเด้ เอ็งเราจะเป็นปีนอยู่เฮือน ไล่อยู่สะสะ ตื่นลุกมาหนาก็ไปล้างซ้ำ
ก็ขึ้นไปเทิงเฮือนก่อน นี่แม่
โอ้ย มาโทรเอาน้ำตาย น้ำตายก็ยังบ่ขึ้นมาเท่าเดี๋ยวนี้ ตายมาจ่อยเลย
<coughs> ป้าดโธ่พี่น้อง บรรยากาศในงานพี่น้อง น้ำตั้งสองฟากข้างเนาะ แบบน้ำมัน เฮาบ่ได้ซื้อแพ็คน้อยหลายหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เอาน้ำปุกใหญ่เอา ตอนนี้พ่อโพสีกำลังเข้ามาซื้อจอกพี่น้อง เฮาลืมจอกพี่น้อง เข้าเมือวานนี่ผัด ออกมามื้อเช้านี่ผัดลืมอีกพี่น้อง ก็เลยเพิ่นชวนกันเข้ามาเอาน้ำตุกใหญ่ตั้งสองส้น แล้วก็เอาจอกมาห้อย ในถุงขยะ เออ เตรียมเรียบร้อยเด้นะพี่น้อง ก็มีน้ำเขียวน้ำแดงตั้งอยู่โต๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จักหน่อยพุ้นเนาะเฮ้ย มึงจังอัน จักหน่อยพุ้นเนาะ มึงหิ้วขึ้นมาหน่อยเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าสานพาขวัญ เออ แซมพาขวัญก่อนพี่น้อง
บ่มีผู้ก็สอด พอเลมส้นมาหั่นน่ะ สอดไปนำมันนั่นน้อย เว้า
ป๊าดโถ คืองามแท้อันนี้
ไม่ ของเดียวมันงาม
อุ้ย ถ่ายโลดแม่ใหญ่ เริ่มแต่ต้นจนจบโลด
ไปหาเห็นเลยนะ
เห็นอีหยัง ไปเห็นอยู่ในไส
เมื่อเราเอาไปกับผู้กูอะ
เราเคยเฒ่าแก่ อยากอายเฒ่าแก่บ้านเมืองได้ เราไป
งามเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดผ้าพันยังบ่ได้แบบเด้อ มาเฮ็ดผ้าพันให้หลานยังบ่ได้แบบเลยนี่
คันได้แบบงามกว่านี้บ่แม่เฒ่า เอ้ย ทั้งแม่เฒ่าทั้งย่าแล้วเดี๋ยวสิเอิ้น
ใส่โอ้ อันนี้เนี่ยมันแม่มันต่ำและของในเฮาบ่ได้
เจ้าแล้วแล้ว
ได้เทื่อละอัน
แล้ว
หมู่แล้วเอามา
ตั้งแต่ได้ โอ้ย นั่นแหละ
ขนมจะลืม ขนมออกมาซะแล้ว
เม็ดเจนเด้อหน่อยเด้อ โอ้ย อ่างละบ่
ไม่ หลานเคยเจอแล้ว อันนั้นแน่นะ
มันละแม่นคันมาทางเงินน่ะติเนาะ
อีขาสด
หัวนี่
ของลืม
โอ้ย อันนั้นแล้วก็บ่เอามาส่งเลย อันนี้เฮารู้จัก
จะได้ชอบกินข้าวนี้เอาเลยว่าได้กับข้าวข่อยก็มีนะ
กินข้าว ย่าเอ้ย กินข้าว แม่เฒ่า ย่า
จะได้แดง
หมดนิดหน่อยดอกไม้มาสอน
ดาดสำลา มันจังบ่หยาบ เจ้าว่าอันนั้นบ่จักเฒ่า คือบ่ขัวสุกมาให้เขาเจ้าถ้วยหนึ่ง ขัวสุกมาให้เขาเจ้าถ้วยหนึ่ง มันมีดิบอยู่
นี่จะได้สี
ก็เอาลาบขัวมาให้เขาเจ้าอีกถ้วยหนึ่ง
สีขาวให้ซื้อมาแต่บ้าน
ฮะ กะยาซะแล้วแต่จ้ะ
งามไปคนละแบบ งามไปคนละแบบเด้อ จังว่าดอกไม้สิได้แสงอยู่ ตัวนี้มันบ่พอ มันบ่พอ มันเป็นวางเป็นวาง อันนี้ก็ได้ใส่สองแถวแล้ว
สี เอายาดีไอไปกินด่วนเฮ้ย อันนี้ ก็นะมึงสิเอาหอกเอาหอกบัดนั่ง
รอน้ำกูนะ เอาบ่ได้รอน้ำ
จะนี่เอาหยอดนะ
มันบ่อันนั้นดอก
เช้าใด
ชาเต็งน่ะ
เออ แต่เต็งเช้าหัวนี่เนาะ
กินลงไปเลย
เอา 2 เม็ดเฮ้ย มึงจ่งไว้กูน่ะ 2 เม็ด กูก็ย่านเห่าคือกัน
จนออกฮอดหูเต็งน่ะ
กูสิมานั่งเห่าคนอยู่งงๆ อยู่มันกัน กินเลย กินสอง
ไว้เถอะบ่ พ่อใหญ่พามา
โอ้ย จักลาวสิมาได้หรือบ่เด้อ ลาวเมื่อย หากะถอดสโลม
ลาวเป็นหยัง
ลาวเมื่อย แม่เฒ่า ลาวเป็นเมื่อยโลด
หมูน่ะเด้
ฮะ หมูน่ะได้ หมูให้ไอ้ตื้อจัดการโลด เขาเจ้ามอบแล้ว เขาเจ้ามอบเรียบร้อยแล้ว
มันบ่ได้เข้าใจ
มีแต่ให้ไอ้ตื้อเฮ็ดโลด
เพราะว่าเขาบ่ทันได้มอบ
มอบแล้ว
กูอีกแล้ว เฮ้ย มือทางนั้นมา
กินข้าวไหมเฒ่า
มึงงาสร้างลูก
สูกูก็อยากเบิ่งอยู่สูเอ้ย
บ่ให้เขาขัวซะ
สู
มึงผู้สิหน่อย
กูก็อยากเบิ่งสูเฮ็ดอยู่สูเอ้ย
แต่งตัวดีๆ แบบนี้มาคั่วหมูซ้ำมาย่องแล้วเนาะ
ไม้ก็ยาวอยู่ได๋ มาแดกลงไปลูบๆ พุ้น
บ่ลูบนั่นแหละ
มันสั่นเนาะ สั่นก็ตามมันก็ยาว แล้วก็ดึงเอา
มึงติดติ่งส่งมานะ
เท่าไหร่ฮะ สี่อัน ผู้ไปอัน เอาไปห้อยใส่ตาม เอาไปซบใส่น้ำมันเอาไว้พ่อเฒ่า ซบใส่แล้วเอาขึ้นมาเมี้ยนมันเบิดจังเอาลง เอาซบใส่ข้างร้านไว้ฮะ ไว้ในตุกน้ำนะ อันนั้นบักโดบ่ เออ ฮะ บ่ เฮาซื้อก่อนแล้ว ก่อนเฮาสิมานั่น
น้อย เอาใส่ทางยืนเงินนะน้อย
บ่ เฮาเอาเงินให้ได้
ใส่ทางยืน
เงินให้ไผ
ใส่ทางยืนนี่
แล้วไปซื้อนะเงินสะกอนเลยจักแพ็ค
บ่ต้องผักน้อย
ถามมันน้อย ถามเลยไปซื้อใหม่
เฮียง
บ่ เราซื้ออยู่เฮือนแม่เฒ่าบุ้มตัวนี้นะ
อ้าว บอกว่าบ่คือผัก
เฮียง พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปนี้ก็ได้
แช่งเบิดละบ่จอกนะ